ดูหน้าดิดูหน้าดูหน้า
อ่านแล้วอ่านแล้ว
หวัดดีบักครับหวัด
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในการ Sword of the Giant นั่นเองครับวันนี้เราก็ Sword Online นั่นเอง
ออนไลน์
อะไร แรกนะครับอ่านยาก มาเต็มเลย นี่ผมจะพามาทัวร์เซิร์ฟ
เดินปุ๊บก็ลด speed ครับลด speed เข้าไปดิครับจะย่องไปถึงไหนครับ
เป็นนักมวย
และ เรือ
ไม่ใช่เรืออันดามันครับเป็นเรือเรือสมอครับ
ไม้ครับ
เออเราจะไปทัวร์กันหรือยังครับ
อย่างแรกแรกที่ร้านค้าก่อนเลย ขายชุดเข้าไป นี่ร้านค้าโอ้ย
ขายชุดแพงๆครับ
ไปนะครับ แหม นี่มันมีมอดสองมือด้วย
ข้าวยักษ์มาจากไหน นี่ครับถือดาบสองมือครับ
ไม่ได้มาเก็บของจับ ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยปีก็เอาแหวงเลย
ค้างคาวยักษ์ครับอย่าไปสนใจครับ
เปิดขายแล้วเหรอปีมา เร็วเอาปีกมาใส่ โยฮานอ่ะ ของใจเย็นกับ
เออครับพี่พาไปทัวร์เซิร์ฟเลยครับ
อยากได้ปีก
ไม่มีครับซื้อทางเว็บเท่านั้น ก็ซื้อทางเว็บไป อู้โลกอู้อย่าโหด เย่
เรื่องอะไรดาบ
โล่ซื้อโล่
เฮ้ยทำไมเดินไม่ไปวะ จะให้ด้าน description ไว้ด้านล่าง ก็ฝากแค่นี้นะครับ ก็แอดมิน มีแบบสุ่มของด้วยนะครับสุ่มของผ่านเว็บ
เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวแป๊บนึง
เฮ้ยแอดมินช็อปอยู่ไหน
นี่ เซิร์ฟนี้ถือว่า เซิร์ฟมีคน คนวิ่งซูมอยู่นะก็ ไม่มีใครตามกูมาเลย เดี่ยวอะเดี่ยว ยิงไปอะ
รับไปแล้วรับไปแล้ว
ซอมบี้ ซอมบี้ ล่างมาเปล่าโอ้ รับรองครับ ไม่นานซอมบี้ ตอนนี้ทุกอย่างอยู่แถวนี้โอ้ มันลังเลของทุกอย่าง นี้ผมใจดีนะผมจะเปิดทดลอง เจอสปาไม่ใช่เหรอเราออกมาทำไมอ่ะ เออ เออ ไปไป
ไม่เยอะ
ทาง โอ้อยู่ตรงนี้ก็เต็มเลย อยากได้ปีกอ่ะ ไม่มีดาบโหดด้วยแบบ
อยู่ไหน อยู่ไหนเพื่อน เจอแล้ว
ได้พอปีกแล้วก็ ว่าครับ ใครมีอัปเกรดห้าสี่บ้างขอหน่อยอยากได้ ใครมีอัปเกรดเวลสี่บ้างขอเลย ไม่ออก
แล้วมันหาจากไหนอะไรหินเนี่ย หิน
ทำจากทำสปาเก่า อ่า
โอ้ไฟฟ้าสองพันเลย
ผมมีดาบแต่ผมไม่มีที่อัปเกรดนะครับมันน่าจะมีที่ขายหาที่ขาย
ข้างบนไม่มีอะไรข้างบนไม่มีอะไร นี่ไงหินอะ
กี่พอยต์กี่บาทโอ้โห ของเติมนี่หว่า มันขึ้นราคา
มีพอยต์ต้องเติม ต้องเติมใช่ไหมนะ
มันขึ้นราคาทุกคนเออ เมื่อก่อนมันมันไม่ใช่ขายแพงขนาดนี้นะ
ตาตาพาพาพาไปหาปีกหน่อย
ไหนตามอยู่ไหนคนแรกเหรอ ตรงเนี้ยไม่มี มีกัน เดี๋ยวมันของเรา แล้ว
นี่โล โลเท่จัง
อ๋อก็เสียงนายมัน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 แบบ นายไม่เออมันเกี่ยวอะไรเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
ดาบคิริโตะกับ
จะมีอะไรสำคัญผมจะได้พูดไง
อ๋อ
ดาบคิริโตะกับดาบสี
เออก็มีตรงไหนอีกไหม
ดาบดาบเซตสี่ร้อยขึ้นผมมีหมดเลยอะ
ขอดาบหนึ่ง
เดี๋ยวเอาให้ดู
แต่รู้อย่างเดียวปีกเอามาจากไหนอะ อย่า
เว็บช็อปครับ
ดาบ
ขอหน่อยขอหน่อย
ดาบละ
แลกแลก
ดาบร้อย
แลกกับ
ดาบ ดาบตั้งแต่ ดาบตั้งแต่ร้อยหนึ่งยังไม่มีเลย
ให้ที่อัปเกรดยี่สิบสี่อันเลยอะแต่ที่จะแลก
ดาบ
กูอยากได้ปีกอะ
ขอดาบอันหนึ่ง
ก็บ่นเอาดาบได้
ผมร้อยแอดมินอยู่เนี่ยผมมาลางกาสอบ staff อะ
ผมก็ด้วยเนี่ยเมื่อวานนี้ผมติดไปเล่นพิกเซลมอนกันทั้งทั้งวันเลย โอ้ ไอ้ฟุกอะฟุกบอกว่ามันได้แล้ว
อ๋ออันคุณก็อีกคนสินะที่จะเป็นไม่ไม่ไม่แอดให้เติมสามร้อยแล้วเป็น staff เลยอะ
ฮะ
เออแอดบอกว่าไม่ต้องสอบแล้ว ถ้าเป็น วี ไอ พี อยู่แล้วอะเติมแค่ร้อยห้าสิบถ้าเป็น วี ไอ พี อยู่แล้วอะ
เอาไว้บัตร แต่เสียงหลายรอบแล้วผมมี ของ มันไม่มันไม่เชิงบัฟมัน มีอะไรนะ ต้องเทียบ ทาง
<laughs> มันพาวิ่งไปยาก ตอนนี้ไม่ใช่อะไรผมต้องการเลนเขียวมาก
อืม ขอดาบอันหนึ่ง
เลนเขียว
ขอดัก ไปเซ็ต
อ้าว
เซ็ตหาไม่ได้ไม่ได้
หาจากไหนเติม
ได้ ต้องขอ ดาบ
เออ โจฮาร์ดเป็นประตู
ว่า